พอสหรัฐมีการโจมตีจีนขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือการแบ่งแยกฮ่องกงซินเจียงและไต้หวันกลับมาอีกครั้งเลย นะหลังจากจีนแก้เกมเรื่องของโควิด สิบเก้า สงครามไวรัสได้เป็นอย่างดีจนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายเป็นศูนย์ สหรัฐอเมริกายังคงแก้ไขปัญหาสถานการณ์ไม่ได้ปล่อยให้ผู้ติดเชื้อเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับแต่สหรัฐยังคงเปิดเกมอยู่ถ้าดูผิวเผินเห็นไหมเขายังแก้ปัญหาภายในประเทศเขาไม่ได้เลยถ้าใครมาเปิดสงครามเพื่ออะไรถ้าเขามองผิวเผินนะแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่เขากำหนดได้ และเกมขนาดนี้เนี่ย มันส่งผลทำให้อะไร ส่งผลทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นยิ่งเพิ่มสูงขึ้นก็ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี ต้องช่วยเหลือเยียวยามีความชอบธรรมที่ทรัมป์จะต้องมีการจ่ายเงินเยียวยา นะ ประชาชนในประเทศเขา ในมีความชอบธรรมที่ต้องให้ทรัมป์อยู่ต่อเพราะต้องเผชิญกับสงครามไวรัสต้องมีประธานาธิบดีอย่างทรัมป์ใจถึง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้นสถานการณ์ในฮ่องกงฮะ ที่ถึงแม้ว่ากำลังจะเกิดการแพร่ระบาดปรากฏว่าฮ่องกงก็กลับมาคุกรุ่นทางการเมืองเกิดการปะทะ กันอีกครั้งหนึ่งและมีการตั้งคำถามว่าไทยจะเหมือนฮ่องกงหรือเปล่า กลับมาเกิดความวุ่นวายเหมือนฮ่องกงหรือไม่ มาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับหัวหน้าทีมวิจัยวัคซีนออสเตรเลียนะครับชี้โควิดปรับตัวมาอย่างดี ติดจับเซลล์ของมนุษย์ นะครับ สำนักข่าวเว็บไซต์ Daily Mail รายงานว่าทีมนักวิทยาศาสตร์เสนอหลักฐาน เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับมีการปรับตัวแบบเฉพาะตัว ในการจับเซลล์ร่างกายของมนุษย์จนก่อให้เกิดคำถามขึ้นมาใหม่อีกครั้งว่าต้นกำเนิดของไวรัสเกิดจากธรรมชาติจริงหรือไม่นะฮะซึ่งจากศาสตราจารย์นิโคลาย เบตรอสกี้นะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยในเมืองเอ็ดดิเล็กนะครับหัวหน้าทีมวิจัยวัคซีนระดับสูงในออสเตรเลียกล่าวว่าเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ได้เป็นเชื้อประเภทติดต่อจากคนสู่คนตามปกติ เพราะมันปรากฏ ตัวขึ้นพร้อมกับความสามารถพิเศษที่เข้าสู่ร่างกายมนุษย์ตั้งแต่วันแรก นะครับศาสตราจารย์เปรรอสกี้กล่าวกับนักข่าวฮะ The Mail on Sunday ว่า ตนไม่เคยเห็นเชื้อไวรัสประเภทใดติดต่อจากสัตว์สู่คนที่มีพฤติกรรมประเภทนี้มาก่อน เลยนะครับ เพราะปกติแล้วเชื้อไวรัสชนิดใหม่ที่มีการติดตามติดต่อจากสายพันธุ์จากสัตว์นั้นมีความแข็งแกร่ง ที่มันจะปรับตัวเพื่อติดหรือจับเซลล์ของมนุษย์แต่สำหรับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดูเหมือนจะเป็นการปรับตัวอย่างสมบูรณ์ แบบเพื่อจับเซลล์มนุษย์โดยไม่จำเป็นต้องมีวิวัฒนาการอีก เจลิเมชี้ว่านะศาสตราจารย์พลอตรอสกี้นะครับถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน ความปลอดภัยด้านชีวภาพระดับสูงอีกคนหนึ่งของโลกที่ไม่ตัดประเด็นว่าเชื้อโควิด สิบเก้า หลุดออกมาอ้อมห้องแลบในอู่ฮั่น ทั้งนี้ศาสตราจารย์เปรอสกี้นะครับซึ่งทำงานให้กับมหาวิทยาลัยลินคอสนะครับในเมืองเอดิเลส จะเริ่มการทดลองวัคซีนต้านโควิดในมนุษย์ในเดือนหน้านะครับก่อนหน้านี้ มีการระบุในเว็บไซต์ดึงรายงานถึง สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อข่าวต้นกำเนิดโควิดยังคงเป็นปริศนา โดยเผยว่าศาสตราจารย์เปรอสกี้นะครับเป็นหัวหน้าทีมค้นคิด วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า พบว่าการสร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์เชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งมีชื่อว่า อาร์ เอ อาร์ เอ เอส เอ อาร์ นะ ซาโค ซาโควีทู นะครับมีการปรับตัวอย่างดีนะครับเพื่อจับเซลล์ร่างกายของมนุษย์ได้ดีกว่าเซลล์ในค้างคาวหรือตัวนิ่ม นะฮะก็คงเป็นคำตอบนะ นะฮะว่าทำไมไวรัสมันถึงผิดปกตินะผมเคยเรียนมาตลอดนะใครจะบอกว่าจะมาจากจีนมาจากสหรัฐอเมริกาผมยืนยันอย่างเดียวผมยืนยันเหมือนเดิม นะฮะ เดี๋ยววัคซีนออกมาที่ใครทุกอย่างจะกระจ่างหมด นะฮะเพราะเป้าหมายต้องการขายวัคซีนนะครับขายวัคซีน เจ็ดพัน ล้านคนเอาครึ่งโลกพอนะฮะคงเป็นคำตอบอะนะฮะ อย่างน้อยก็ สี่พันห้าร้อย ล้านคนน่ะ จะต้องใช้วัคซีนชนิดนี้นะครับเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยยังไงก็ขายดิบขายดีบางคนตอนนี้ตัวเลขติดเท่าไหร่ห้าล้านกว่าห้าล้านห้าละ นะเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ออสเตรเลียนะครับเตรียมกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศจอผลกระทบทั้งไฟป่าแล้วก็โควิด นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเดนิเอลแอนดรูนะครับ มุขมนตรีวิกตอเรียของประเทศออสเตรเลียนะครับเปิดเผยว่าทางการรัฐวิกตอเรียเตรียมนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวในรัฐวิกตอเรียหลังจากพื้นที่ดังกล่าวได้รับผลกระทบอย่างมากกับไฟป่า และการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เจอหลายเด้งเลย ในขณะเดียวกันเกิดเหตุระทึกไฟไหม้โกดังท่าเรือสุดฮิตนะฮะในซานฟรานซิสโก นะครับ ก็สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าเกิด รายงานเพลิงไหม้อย่างรุนแรงที่ท่าเรือหมายเลข สี่สิบห้า นะครับในตลาดยอดนิยมนะฮะ Fisherman Wharf นะครับซึ่งเป็นนครซานฟรานซิสโกในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น นะครับจนทำให้นครซานฟรานซิสโกซึ่งได้รับอันตรายจากเหตุเพลิงไหม้รุนแรงครั้งนี้ระดับ สี่ ขณะที่เจ้าที่นะฮะทางการค้า ตลาดยอดนิยมแห่งนี้พากันขนสินค้าหนีอย่างโกลาหลเนื่องจากเกรงว่าพระเพลิงนะจะลุกลามมาถึงนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะที่เกิดขึ้นในขณะที่อินโดนีเซียวิตกโควิด สิบเก้า พุ่ง หลังผู้ป่วยเพิ่มขึ้น เก้าร้อยสี่สิบเก้า รายเลยทีเดียว นะครับ การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในอินโดนีเซียยังน่าวิตกฮะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า ทางการอินเดียออกมายืนยันนะครับว่ายอดสะสมในประเทศพุ่งสูงขึ้นก้าวกระโดดหลังจากกระทรวงสาธารณสุข ตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าร้อยสี่สิบเก้า คนและผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้น ยี่สิบห้า ศพ นะครับในขณะที่ผลการวิจัยพบการตั้งครรภ์นะโควิดเนี่ยปรากฏว่าโรคได้รับความเสียหายนะครับสำนักข่าวซินหัวรายงานว่า ผลการวิจัยเรื่องของการคลอดลูกที่โรงพยาบาลที่ ของสตรีโรงพยาบาลสตรีนอร์ทเวสเทิร์นนะครับ เดมิซีนเฟรนชิฟใน ชิคาโกนะครับรัฐอิลลินอยส์โดย สี่ คนเข้ารักษาตัวพร้อมอาการคล้ายไข้หวัดจำนวน สามถึงสี่ สัปดาห์ก่อนคลอดจากการตรวจก็พบโควิด สิบเก้า ส่วนที่เหลือถูกพบว่าติดเชื้อตอนคลอดขณะที่ ห้า รายในจำนวนนี้ไม่แสดงอาการป่วยใดๆ ส่วนคนอื่นๆแสดงอาการระหว่างคลอดนะก็ปรากฏว่ารกก็มีปัญหา นะครับในขณะที่สหรัฐก็ โวเลยทดสอบอาวุธเลเซอร์สำเร็จยิงทำลายเครื่องบินได้กลางอากาศนะก็มีคลิปโชว์ด้วย นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่กับ ซี เอ็น เอ็น รายงานว่า กองทัพสหรัฐเผยแพร่คลิปวิดีโอแสดงให้เห็นเรือลำหนึ่งสะเทินน้ำสะเทินบก ยู เอส เอส Portland ยิงเลเซอร์พลังงานสูงนะครับจากการสาธิตอาวุธเลเซอร์นะครับใส่อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ทำให้ โดรนดังกล่าวถูกไฟไหม้อย่างไรก็ตามพวกเขายังไม่เปิดเผยว่าการทดสอบครั้งนี้ระบุขึ้นที่ไหน นะระบุเพียงว่าเกิดขึ้นในบริเวณทะเลแปซิฟิกเมื่อ สิบหก พฤษภาคมเท่านั้นนะก็เป็นอาวุธใหม่นะสหรัฐอเมริกาเนี่ยห้ามประเทศอื่นผลิตอาวุธที่ทันสมัยนะแต่ประเทศตัวเองผลิตได้นะฮะเพื่อจะได้ทำการควบคุม ในขณะที่จีนไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะด้านบราซิลก็พุ่งแซงรัสเซียขึ้นไปอันดับสองของโลก นะครับในขณะที่ยาทดลองทดลองฮะใช้กับดาเรมซีเวียช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น สำนักข่าว เอ พี รายงานว่ายาต่อต้านไวรัสนะฮะ เรมเดซิเวียนะครับจะลดระยะเวลาการฟื้นตัวของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับอ้างจากผลการทดลองนะครับฉบับสมบูรณ์ที่มีการเผยแพร่ สาม สัปดาห์หลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงด้านโรคติดต่อในอเมริกันกล่าวว่าการทดลองแสดงให้เห็นว่าการใช้ยาตัวนี้เป็นประโยชน์อย่างชัดเจนนะก็เป็นคำตอบนะครับ ในขณะที่ สาธารณสุขนะก็ที่กาซาพบ ผู้เสียชีวิตจากโควิดเป็นรายแรกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าหน่วยงานในกาซาได้มีการรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นรายแรกของเขตนี้หลังจากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะก็นี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นฮะเป็นชายวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีอยู่ในเขต ขานขานยูเนสนะครับเสียชีวิตระหว่างการแยกเดี่ยวในโรงพยาบาลข้ามจุดแดนเนื่องจากติดโควิด สิบเก้า นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีคนเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เก้าหมื่นเจ็ดพัน คนรัฐวิกตอเรียเตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยว ไมค์ปอมเปโอขวางออสเตรเลียนะฮะร่วมโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางกับจีน นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะอยู่ที่ห้าล้านเนี่ยห้าล้านตอนนี้ห้าล้านกว่านะตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขเก่าตอนนี้ห้าล้านห้าแล้วนะเสียชีวิตอยู่ สามแสนสี่หมื่น นะสหรัฐเสียชีวิตอยู่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ติดเชื้ออยู่ล้านหก บราซิลเปิดหลุมศพหมู่ฮะผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในสุสาน โฟโมซานะครับในเซาในเซาเปาลูนะครับรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลียเผชิญกับไฟป่านะครับซึ่งเผาผลาญเปิด มาเปิดอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอีกครั้งนะฮะ แล้วก็เตรียมมาเปิดการท่องเที่ยวอีกครั้งที่ออสเตรเลียด้านไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็เตือนออสเตรเลียว่า ความร่วมมือ การแชร์ข่าวอาจจะเป็นอันตรายนะครับเขายอมให้รัฐวิกตอเรียร่วมโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนะฮะของจีนนี่ก็สหรัฐอเมริกาก็สกัดกั้นทุกวิถีทางฮะทำทุกอย่างเพื่อเล่นงานจีน ในขณะที่อิหร่านอิหร่านเตรียมเปิดสถานที่ทางศาสนาและวัฒนธรรมอีกครั้งนะฮะหลัง โควิด สิบเก้า นะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี กับรอยเตอร์นะครับรายงานว่า อิหร่าน เตรียมเปิดธุรกิจสถานที่ทางการศึกษาและวัฒนธรรมในขณะที่อิหร่านเริ่มผ่อนปรนนะคลายข้อจำกัดต่างๆที่ใช้เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับในขณะที่องค์การองค์กร อี ยู ฮะ ชี้นักรบไอซิสควรถูกดำเนินคดีทางอาญาในเรื่องของอาชญากรสงครามแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าใน ฮ่องกง ตำรวจฮ่องกงยิงแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุมประท้วงนับพันคนขวางปักกิ่งเสนอกฎหมายความมั่นคงใหม่ห้ามปลุกปั่นโค่นล้ม แยกประเทศ นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าตำรวจฮ่องกงยิงแก๊สน้ำตาและสเปรย์พริกไทยใส่ผู้ชุมชุมนุมฮะ ประท้วง จำนวนมากในย่านช้อปปิ้งฮะ คอสเวย์เบย์นะครับผู้ประท้วงไม่พอใจที่ปักกิ่งเสนอกฎหมายความมั่นคงใหม่ที่มีเป้าหมายเพื่อปลุกปั่นโค่นล้มและแยกประเทศ หนังสือพิมพ์ The Guardian นะสื่อของอังกฤษรายงานว่าผู้ชุมนุมประท้วงนะครับที่ไม่ได้รับอนุญาตให้มีการเข้าชุมนุมประท้วงหลายพันคนมาชุมนุมที่ย่านคอสเวย์เบย์นะครับเขต ช้อปปิ้ง เกิดขึ้นโดยมีผู้ประท้วงตะโกนการปฏิวัติได้มาซึ่งถึงเวลาของพวกเขาปลดปล่อยฮ่องกงและสู้เพื่อเสรีภาพของฮ่องกงรวมไปถึงยืนเคียงข้างฮ่องกงและทางออกเดียวคือฮ่องกงเป็นอิสระจากการอ้างอิงของรอยเตอร์นี่คือปรากฏการณ์ทั้งหมด ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็มีสองเรื่องหนึ่งที่ฮ่องกง ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการที่ นะเริ่มพบแล้วว่าเอ้ยไปไปมาๆเนี่ย นะโป๊ะแตกแล้ว นะโควิด สิบเก้า มันไม่ปกติ นะนักวิจัยพบชัดเจนละ ว่ามันกลับกลายเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและเขาไม่เชื่อ นะครับว่ามันจะเกิดจากสัตว์สู่คนเขาเชื่อว่ามาจากการทดลอง ผมเรียนหุ้นส่วนในประเด็นนี้ก่อนผมเรียนมาตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าสงครามณปัจจุบันเขาเรียกว่าสงครามไวรัสนะครับยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่าการชนะการเลือกตั้งโดยมีหลัก ชาตินิยมโดยมีวัฒกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนเปิดสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเห็นไหมฮะก็ซัดกันในฮ่องกงแล้วเห็นไหม ใน ซีเรียก็กำลังซัดกันสงครามอาวุธก็เกิดนะฮะไม่ใช่ไม่เกิดนะตอนนี้ก็ยังซัดกันอยู่ในซีเรีย นะครับสหรัฐก็สู้ไม่ได้ในซีเรียก็มาเปิดสงครามในฝั่งไหนฝั่งเอเชียฝั่งเอเชียก็ใช้ฮ่องกงเป็นเครื่องมือ ช่วงสังเกตไหมฮะพอสหรัฐมีการโจมตีจีนขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือการแบ่งแยกฮ่องกงซินเจียงและไต้หวันกลับมาอีกครั้งเลย นะหลังจากจีนแก้เกมเรื่องของโควิด สิบเก้า สงครามไวรัสได้เป็นอย่างดีจนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายเป็นศูนย์ สหรัฐอเมริกายังคงแก้ไขปัญหาสถานการณ์ไม่ได้ปล่อยให้ผู้ติดเชื้อเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับแต่สหรัฐยังคงเปิดเกมอยู่ถ้าดูผิวเผินเห็นไหมเขายังแก้ปัญหาภายในประเทศเขาไม่ได้เลยถ้าเขามาเปิดสงครามเพื่ออะไรถ้าเขามองผิวเผินนะแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่เขากำหนดได้ และเกมขนาดนี้เนี่ย มันส่งผลทำให้อะไร ส่งผลทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นยิ่งเพิ่มสูงขึ้นก็ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี ต้องช่วยเหลือเยียวยามีความชอบธรรมที่ทรัมป์จะมีการจ่ายเงินเยียวยา นะประชาชนในประเทศเขา ในมีความชอบธรรมที่ต้องให้ทรัมป์อยู่ต่อเพราะต้องเผชิญกับสงครามไวรัสต้องมีประธานาธิบดีอย่างทรัมป์ใจถึงแต่ สุดท้ายเนี่ยฮะเขาวางเกมไว้จะควบคุมสถานการณ์ได้ประมาณเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมท่านผู้ชมคอยดูนะดูในระหว่างนี้เขาจะว่าว่าจะคุมเกมได้ นะครับและจากนั้นวัคซีนก็จะออกมาก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี นะครับเห็นไหมทุกอย่างมันมันมีจังหวะในระหว่างนี้ทำไงนะในขณะที่เขากำลังเดินหาเสียงไปตามมลรัฐต่างๆเนี่ยเขาทำไงฮะ มุ่งโจมตีจีน นะครับ โดยเฉพาะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รัฐบาลของเขามุ่งโจมตีจีนเป็นสำคัญแบ่งแยกจีนเล่นงานจีนเพราะเขาแพ้สงครามตะวันออกกลางนี่แพ้รัสเซียเขาหนีมาจีนไปให้การสนับสนุนทางทางฝั่งซีเรียด้วยนะครับทำให้ รัสเซียชนะเขาก็มุ่ง แบ่งแยกจีนนะเขาเรียกแบ่งแยกและปกครองนะประเทศไหน บริษัทไหนไปให้การสนับสนุนหรือว่าไปเรื่องของกะจะมาฮุบธุรกิจเขาตอนแรกก็มีข่าวว่าหุ้นมันร่วงจีนก็ใช้วิธีว่าโอเคสหรัฐอเมริกาบอยคอตเขานะฮะชิป ซี พี ยู ต่างๆเนี่ย หุ้นมันร่วงในยามโควิด สิบเก้า เขาก็จะให้บริษัทเนี่ยนะฮะมากว้านซื้อชิปโรงงานชิปทั้งหมดเนี่ยเพื่อเป็นของจีนเอง นะโดยมีการปรึกษาธนาคารแล้วก็จะมาซื้อปรากฏว่าสวห้าคนเต้นนะในสหรัฐอเมริกาก็ขวางขวางเสร็จเขาก็ขึ้นบัญชีดำเลยบัญชีประประเทศเหล่าจังหวัดเหล่านี้ ก็ไปฮะบริษัทเหล่านี้สิบสามบริษัทขึ้นบัญชีดำบัญชีดำโดยอ้างว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อต้าน นะฮะกดขี่ นะฮะ ซินเจียงฮะ ที่ซินเจียงที่อุยกูชาวอุยกูไปกดขี่ชาวอุยกูก็อ้างว่าสิบสามบริษัทที่จะมาซื้อมาซื้อธุรกิจชิปนะฮะที่โดนคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยจีนจะเข้ามาซื้อเนี่ยเขาก็คว่ำเลยว่าเนี่ยพวกนี้ซื้อไม่ได้เพราะเขาไปสนับสนุนอุยกู นะฮะไปเล่นงานอุยกูไม่ใช่สนับสนุนนะไปเล่นงานอุยกูก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับแล้วเขาก็สนับสนุนไจ้อินเหวินนะฮะในไต้หวันเพื่อที่จะแบ่งแยกประเทศยังไงก็จะแบ่งแยกจีนก็ไม่ยอมจีนก็ยึดเป็นหนึ่งนะจังหวะจีนพลาดปุ๊บเขาสวนเลยไจ้อินเหวินก็สวนนะจากไต้หวันก็สวนก็จัดม็อบฮ่องกงจัดเลยนะฮะเกิดความจลาจลจนจีนต้อง มีการปราบการจลาจลนี่ไงในเชิงปรากฏการณ์ นะครับอย่างไรก็ตามก็มีการจับกุม นะฮะแกนนำร่มเหลืองผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ ก็จับกุมแกนนำร่มเหลืองไปนะฮะเข้าคุกไปเรียบร้อยแล้วแกนนำที่ชุมนุมก่อนหน้านี้แต่ม็อบยังไม่จบที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาถูกเปิดเผยว่าอยู่เบื้องหลังการชุมนุมในฮ่องกงซึ่งผมเรียนมาตลอดเป็นเรื่องปกติเขาไม่ทำไม่ได้หรอกนะเพราะมันมีหลักหลักก็จำเป็นต้องทำถ้าดูผิวเผินก็จะเป็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเรื่องสงครามทางการค้านะขัดแย้งกันโน่นนี่นั่นนะกระดากันไปเรื่องของไวรัสเถียงกันไปเถียงกันมาว่าใครเป็นคนปล่อยไม่เป็นคนปล่อยแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองที่มีหลักของมันและทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่หมอมาพูดเนี่ยสิ่งนักวิจัยและหมอมาพูดมันเริ่มเห็นชัดว่า ความจริงนั้นมันไม่ใช่เกิดขึ้นมาจากสัตว์ และมันไม่ได้เกิดขึ้นตามปกติมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติและปรากฏการณ์เหล่านี้จะส่งผลต่อคนเรานะคนไทย คนประเทศไทยต่อไปอีกหลายเดือนนะผมเรียนย้ำการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเสร็จเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ โควิด สิบเก้า ถึงจะเบาลงไปแล้วก็หายไปหลังจากมีวัคซีนออกมา นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศฮะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน